อ่าพร้อมเลยเอ่อทั้งหมดเดินผ่านนี้เลยนะครับ พร้อม
ไปไป ไป scene ซาวเก้า cut หนึ่ง take สอง
สายตา
Action
ที่แนมมาหวานจนทำให้สั่นไหวหวานจนห้ามใจบ่ได้ หอยยิ้ม ที่ยิ้มมาหวานจนเกินจะทานไหวหวานจนเกินจะขาดใจจึงเกิดคำถามอยู่ในหัวใจ
ไปเลยไปเลยค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไป
และอยากจะถามให้หายข้องใจ มีแฟนแล้วหรือยัง หากว่ายังอยากจะขอให้เจ้าสอยพิจารณา คนคนนี้เข้าไปอยู่ในหัวใจ สายตาหวานหวานหอยยิ้มหวานหวานอยากได้คนหวานหวานแบบเจ้ามาเป็นหวานใจ
คือพอหลังจากถ่ายเรื่องสบายดีจบทำจบฉายไปแล้วอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่ามันมันมีบางเรื่องหรือบางอย่างที่ที่ในเมืองลาวที่เรา ยังไม่ได้เล่าหรือเราอยากจะจับมันมามานำเสนออะไรเงี้ยก็เลยมันก็ก็ลงกับจังหวะเรื่องนี้พอดีเรื่องที่เป็นพล็อตเรื่องที่เรา เรา มีประสบการณ์จริงตอนที่เราไปลาวตอนก่อนทำหนัง มันเป็นเรื่องของ ของคนที่ฝัน ฝันอยากจะทำ ทำ ทำตามฝันตัวเองอะไรเงี้ย คือใน ท่ามกลางสายตาหรือคนคนที่มองว่าว่า ว่าล้มเหลวหรือมองว่ามองอย่างไม่เข้าใจเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ยังฝันยังอยากทำแล้วก็เลือกที่จะจะทำตรงนี้ให้ ให้มันสำเร็จให้ได้อะไรเงี้ยก็ก็เป็นหนังที่เป็นหนังที่เราอยากจะเล่า มุมแบบนี้อะไรเงี้ย
เอาอย่างเงี้ย มันไม่จำเป็นต้องเห็น outer ใจอะ มันเล่นออกมาจากข้างใน inner มันมีพลังมาก มือไม้ท่าทางนี่มันจะออกหมดมันจะเยอะไป
สายตา ที่แนมมาหวานจนทำให้สั่นไหวหวาน
เข้าใจไหม inner อย่างเงี้ยมีเอกลักษณ์ด้วย
เลือกเลแมคโดนัลล์
จนห้ามใจบ่ได้
ยิงเป็นตัวเลือกแรกเลยที่ที่ติดต่อ หลังจากบทเสร็จนะที่เขาดูเป็นคนที่ เหมือนคนอยู่เบื้องหลังคนหนึ่งอยู่แล้วเพราะเขาทำสารคดีแล้วก็มุมที่ หนุ่มอารมณ์ดี ดูมีความคิดครีเอทีฟอะไรเงี้ยคนมองโลกในแง่ดีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า น่าจะเหมาะกับเล
วันนี้เล่นเล่นเป็นปอครับปอนี่จะเป็นคนที่ ผมรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างบ้าๆแล้วก็เพี้ยนๆนิดนึงนะครับ
คนนี้เป็นผู้กำกับหนังนี่นะ โอ้เท่มากเลย ค่ะน่ารักจังเลยค่ะ กาย ใบหน้า ที่เลี้ยวมาหวานจนยืนอยู่บ่ได้หวานจนเกือบลืมหายใจจึงเกิดคำถามอยู่ในหัวใจ และอยากจะถาม
เขาหลุดออกมาจาก
ให้ของ
เมืองใหญ่มาเจอเมืองเล็กๆซึ่งที่นี่เป็นปากเซนะครับแล้วก็ทำให้เขามีมีประกายแล้วก็ เห็นว่าจริงๆแล้วมันไม่ต้องทำหนังใหญ่ขนาดนั้นคือจะหนังเล็กหนังใหญ่จะเป็นโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่แต่เกิดมันมีคนดูแล้วก็มันทำให้คน เกิดความสุขได้เขาก็เขาก็ happy คือเหมือนเมืองเล็กมันจุดประกายจริงๆ
คือชอบชอบหนังแบบที่ดูแล้ว ดูแล้วมีความสุขดูแล้วเพลินๆดูง่ายๆหนังซื่อๆอะไรเงี้ย ตัวเราเองด้วยเวลาเราดูหนังเราก็อยากดูหนังที่ที่ที่ไม่ต้องเครียดหรือตีความหรือ หรือ งงกับกับสิ่งที่หนังจะเล่าก็เลยเลือกเลือกเลือกโทนหนังแบบนี้เลือกวิธีการเล่าแบบนี้ก็เลยกลายเป็นหนังอาจจะเป็นหนังสไตล์ของของเราเองหรือ หรือตัวเราเองที่ที่ที่เป็นรูปแบบของเราที่ที่ออกไปเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย เป็นความชอบเป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็แล้วก็มีความสุขที่ที่ที่ได้ที่จะทำแบบนี้
สถานที่นี้เป็นสถานที่
จะคอย
ทำอิฐที่พวกเรามาพ้อกัน
ยิ้มนั้น มีวัน
อยากให้อ้ายมาเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก
ที่ได้พบเจ้า
เกิดปีเดียวกัน
จนถึง วันที่เฮาได้สนิทสนม
อยู่เมืองเดียวกัน ใหญ่จนอายุซาวปีจึงมาพบพ้อกัน
มีคำ
ทำอิฐก็พบกันเที่ยวหากัน
ทางโทรศัพท์ให้ได้ฟังทุกคืน
เป็นหมู่กันมา ถือว่าสถานที่แห่งนี้
You ask if I love you
เป็นสถานที่ที่เฮ็ดให้เราสองคน
and I said I do เวลาที่เฮาได้มา
มี วาสนาถึงกัน
โรแมนติกสุดๆ
ใกล้ชิดเฮาคิดเฮาเว้าคล้ายๆกัน คือความผูกพันที่มี
ยื่นมือมาสิครับ
นั้นหูสึกได้ถึงฮักแท้ ยิ่งเห็นก็ยิ่งแน่
หลับตาด้วย
ใจ ความรู้สึกบอก ความรู้สึกบอกว่าเขาแค่
ก็ก็เล่นเป็นตัวเองอะพยายามจะเล่นให้มันเวอร์บ้าง เยอะบ้างน้อยบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะเล่นแบบ น้อยๆแบบ inner inner แล้วคนดูไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ยอันนี้ก็พยายามจะเล่นให้มันมันเยอะกว่าเหตุ
คิดออกละอันเนี้ยงามจริงๆเดี๋ยวเจ้าบ่าวนะพระเอกอยู่ในเรือ แล้วค่อยพายเข้ามา แล้วก็ร้องเพลงด้วยสารภาพรักนะร้องมาจาก inner ข้างในอ่ะ นะเสียงสูงๆเลยนะแล้วก็เจ้าสาวค่อยๆนิ่ง เดี๋ยวช็อตนี้ กล้องเนี่ยตรงนี้เลยนะ เอาเลยดีกว่าอันเนี้ยสวย
เออเลเขาเป็นตัวละครตัวนี้ได้ได้แบบ เออ เป็นธรรมชาติจริงๆอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนอยู่ในฉากอยู่ในอะไรแต่ละแต่ละแต่ละฉากที่เล่น การพูดจาการหัวเราะการหันมองยิ้มอะไรเงี้ยบอกว่าเรารู้สึกว่าเขาเป็นตัวละครแบบนี้จริงๆอะไรเงี้ย ดูดูแล้วเชื่อได้ ว่าว่าเขารับบท หนุ่มจากเมืองใหญ่ผู้กำกับตกอับคนหนึ่งที่ ไปอยู่ที่เมืองลาวแล้วไปเจอเรื่องราวต่างๆ
เดี๋ยว พอสั่ง action เนี่ย ร้องเพลงเลย action
อาจจะเป็นส่วนของตัวผู้กำกับพี่โป๋เองที่แบบ ดูเขาแล้วก็หยิบยืมเขามาใช้บ้างเป็นบางซีนอะไรอย่างเงี้ยเพราะ พี่เขาก็เหมือนให้กำกับเองตัวเองแล้วก็บางซีนเขาก็เหมือนมาเล่นให้ดูอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก๊อปปี้เขาไปแต่ก็ไม่ได้เก่งถึงขนาดจะเล่นเหมือนเขาได้เป็นเขาได้ทุกๆฉากทุกๆซีนหลายหลายอารมณ์แต่ก็แต่ก็สนุกหมดเพราะว่าบทมันมามันมาดีอยู่แล้ว
ยังรู้สึกว่ามัน ยังยิ่งใหญ่ไม่พอ เล่นเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะถ่ายมาจากบนสะพาน นะเหมือนเดิมเลยไปขึ้นนู่นเลย พอไหมนางเอกเดินไปเดินไปอ่ะ cut cut cut
ส่วนที่นักแสดงหญิงที่ยังเป็นคัมลี่อยู่ คือ คือก็คิดว่าจะทำจะทำให้คนดูคนดูที่ก่อนไปดูอะนะคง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 คิดเหมือนกันนะว่าเออ มีมีเรื่องที่แล้วเป็นอนันดากับคัมลี่ตัวละครเป็นตัวนี้แล้วพอเป็นภาคสองเอ๊ะเป็นเลมาแสดงกับคัมลี่แต่จริงๆแล้วจริงๆแล้ว คัมลี่เล่นเล่นเป็นตัวละครอีกอีก อีกคนหนึ่งคนละคนกับเรื่องสบายดี คือเรื่องสบายดีเขาเล่นเป็นสาว ใส่ซื่อสาวชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้ เรื่องนี้อยากเปลี่ยนให้เขามาเล่นเป็นเป็นอีกแบบหนึ่งอีก character หนึ่งสาวลาวสมัยใหม่ เรียนจบจากเมืองนอก
เอื้อนใส่เสื้อผิดด้านกระดุมอยู่ทางหลัง
<laughs> มันบ่แม่นนี่เป็นแบบเสื้อสมัยใหม่ได้เบิ่งแม่ทั้งหลังนะ บอ
ที่ไปเปลี่ยนไวๆคนยังไม่เห็นหลายไอ้ปอเราซื้อว่าเอื้อนใส่เสื้อผิดด้าน
หวาสงสัยน้องเฮ็ดเพจที่บอก เรายังน้อยอยู่นะ บ่มีผู้ใหญ่คนไหนดอกจะมาลิ้นมาบ้าว่าสิ บทบาทจะเปลี่ยนไปเลย จากภาคแรกที่ลิ้นเป็นสาวซื่อๆใสๆมาภาคนี้ก็จะเป็นสาวสมัยใหม่กล้าคิดกล้าทำประมาณนั้น วิธีการเล่นก็จะแตกต่างออกไปอีก คือจะมีการแสดงอารมณ์หลายกว่าขึ้นกว่าเก่า
มีหลายคนที่จะเขียนถึงหรือพูดถึงในเว็บไซต์หรือในในในอะไรต่างๆว่า คำลี่ที่แสดงในสบายดีนี้เป็นเพราะว่าตัวจริงเขาเป็นอย่างนั้น หรือบทบาทเขาเหมือนตัวจริง ซึ่งเรารู้สึกว่าเราเราทำงานกับคำลี่มาในเรื่องสบายดีแล้วเราเห็นความตั้งใจหรือเห็นความสามารถของเขาที่รับบทบาทตามการแสดงก็บอกว่าก็น่าสนใจดีที่จะเอาคำลี่มาเล่นอีก character หนึ่ง
ทำอิฐเลย อาลี่คงจะอ่านบทให้เข้าใจ อ่านซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็มาคิดเบิ่งว่า อ่า ยกตัวอย่างถ้าอาลี่เป็นคนในบุคคลในเรื่องนั้น อาลี่จะจั่งใด แล้วสองมามาคิดว่าถ้าบ่แม่นอาลี่เอง แต่ในบทเรื่องนั้นเป็นบุคลิกจั่งใด แล้วมาผสมประสานในความรู้สึกของเราพร้อม เพื่อให้เกิดความเข้าใจ แล้วก็บ่ต้องลังเลหยังหลายโดย
อันนี้บ่ต้องเออบ่ต้องยืดยืดยืดมันยามเออ เออเออจังซี่เออจังซี่จังซี่ได้
<laughs>
อันที่ก็เป็น น้องที่ที่ ที่น่ารักมากครับเป็นคนที่มีเสน่ห์ทั้ง ในจอ แล้วก็นอกจอคือเขาเป็นยังไงเขาเป็นอย่างนั้นคือเขาเป็นคนที่สวยมากๆแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นเรื่องของการแสดงเขาก็เขาก็เยี่ยมทีเดียวโดยเฉพาะเรื่องที่เล่นกับผมเนี่ยหรือว่า หรือว่าเขามองผมว่าผมเป็นตัวแปลกๆไม่รู้คือหน้าเขาจะ แบบ แบบอินอยู่ตลอดเวลาว่าอยากเข้ามาใกล้คือไม่แน่ใจว่าเขารู้สึกงั้นจริงๆหรือเปล่านึกออกไหมครับคืออาจจะรู้สึกจริงๆแล้วก็มาใช้ในการแสดงเพราะว่าไม่อยากอยู่ใกล้ผม
พี่เลเป็นคนอารมณ์ดีเลย แล้วก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี คือ เลาเป็นคนที่มีสไตล์ของตัวเอง เออ คิดว่าเป็นหยังที่ มีเอกลักษณ์ของเลา ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่เล เพราะว่าเมื่อก่อนเองก็ได้ติดตามเบิ่งผลงานพี่เลที่เป็นพิธีกรนำเที่ยว ก็คิดว่าพี่เลเป็นคนที่มีความสามารถในการนำเสนอสื่อต่างๆ โดย แล้วก็เป็นคนที่ได้ไปเที่ยวหลายบ่อนก็อิจฉา <laughs> อยากจะมีโอกาสประมาณแบบนั้น มีคนรู้จักอาลี่หลายขึ้น ที่สำคัญคือการที่เราคิดแล้วก็ฝันมาตลอด แล้วพอมาได้เฮ็ดก็ เป็นสิ่งที่ประทับใจแล้วก็พิเศษในชีวิตนะ
เชื่อใน เรื่องของ บุพเพสันนิวาสอะไรครับ ความรักมันจะ มันจะเข้ามาเอง มันนั่งอยู่ตรงหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
บ่
ไม่เลยครับ
บ่เคย
<laughs> แล้ว ชอบชอบผู้ชายแบบไหนครับชอบแบบ ตี๋ๆชอบแบบหนุ่มไทยหนุ่มลาวชอบแบบลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
บ่มัก อาลี่ได้บทเรียนหลายอย่างเลย คือการรู้จักคนหลายคน การเข้าสังคม แล้วก็มิตรภาพใหม่ๆ โดย โชคดีหลาย ที่สำคัญมันเวลาที่คนเขาบอกว่า อ่า คำลี่เป็นนักแสดงมาจากประเทศลาว คือขนลุก คือ เอ้อ แม่นเราแท้บ่ ฝันที่จะ ลองว่าอยากแสดงหนังเบิ่ง แต่มันก็เกิดขึ้นแท้ คือ ฝันมันเป็นจริงประมาณใดประมาณนั้น
ว่าเขาแค่เฮาเท่าใด ความรู้สึกบอก